สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะที่สองเดือนเดือนเดือนอะไรเนอะเดือนจูน มิถุนาค่ะมิถุนาค่ะเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้โบกำลังเดินทางไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนอยู่ริมทะเลด้วย ใช้เวลาขับรถ สองชั่วโมง สิบ กว่านาทีนิดๆนะคะ ก็ถือโอกาสไปเที่ยวทะเลแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนด้วยนะคะ โบนัดเพื่อนไว้ แปดโมงครึ่งโบสายมัวแต่ทำนู่นนี่เลย ช้าเลยตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบนะคะ ก็ อากาศวันนี้ดีนะคะ เดี๋ยวโบขอขับรถก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะ
ตอนนี้มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บป้าโอ๊ตปล่อยปุ๋งก่อนเลยเพราะสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็หิวก่อนที่จะเราจะลงมือถ่ายรูปกันแล้วไปทะเลนะ เราต้องมากินก่อนนะ เพื่อนพามาร้านอาหารจีนค่ะ นี่นะคะ ของป้าโอ๊ตได้แล้ว เดี๋ยวขอจัดการก่อนแล้วกันนะ หิวมากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานกันที่ริมทะเลนะคะ
จะให้ดูไอ้ที่หยอดหยอดจอดรถนะ มันเป็นเครื่องแบบนี้นะ ก็ใส่การ์ดไปตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้บอกว่าให้ทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมีตั๋วตั๋วมานะคะ ก็ไว้หน้ารถอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เขากำหนดจอดได้สามชั่วโมงนะ ห้ามเกินจากนี้ก็เสียไปสามเหรียญนะคะ แล้วต่อจากนี้เราก็จะไปทะเลกันนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะทางเดินแบบนี้นะ ก็จะมีร้านนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวเราไปเดินลงทะเลกันดีกว่า วันนี้เรามาอยู่ที่ทางเดินลงทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงทะเลกันดีกว่าเนอะ วันนี้คนไม่เยอะนะ เพราะว่าเรามากันวันธรรมดาวันจันทร์นะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะอะ แดดร้อนเห็นไหม แต่ว่า ยังรู้สึกลมมันเย็นๆอยู่เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลงทะเลกันนะ คนน้อยดี นี่นะคะ เดินลงทะเลแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห คลื่นลมแรง แต่เดี๋ยวเราต้องหาตรงที่ที่ คนน้อยๆ เพราะว่าเราจะตั้งกล้องถ่ายรูปกันนะคะ แต่เราจะต้องเดิน เดินไปชายหาดหรือเปล่า คนเยอะ เรากางเต็นท์กันนะคะ เพราะว่ามีเต็นท์แบบนี้นะ แบบไม่ได้เอามา นี่นะคะ คนก็เยอะนะคะ
ไปฝั่งไหนดีล่ะคะคุณน้อง
ริมทะเลแล้วนะคะ ลมแรงมากนะคะ ลองดูนะ เห็นข้างหลังเปล่า คลื่นแรงมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะ พอหอมปากหอมคอคนเยอะถ่ายกันไม่ค่อยได้ นางแบบอาย ก็เลยกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวโบต้องขับรถอีกสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีเดือนกรกฎาคมเลยแล้วกันนะที่ฟลอริดานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ จิตใจบางคนที่เหม่อเพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ ถ้าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก หมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉัน รักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอ ให้ฉันรักเธอข้างเดียว ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ ถ้าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก หมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉัน รักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอ ให้ฉันรักเธอข้างเดียว ก็ยังเดาใจรักเธอ